ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะผู้ใดละมาเบิ่งส่งน้องแอนบ่
จ้า
เพิ่นสิมาบ่
พรุ่งนี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
คือขยับขยับก็คือหลานนี่คืออีดีได
ปล่อยเลยพ่อปล่อยเลยพ่อจับเอาเออนานแมนถ้าเขาสิย่างเราคือย่างเลย
พระธาตุพนม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายผู้รักษาจากสารกรรมของดวง ที่ ได้ คำพูดที่เป็นสัจธรรม ดังนั้นต้องการ
รองเท้ายายอยู่ไหนเอ่ย บ๊ายบายแล้วค่ะ รุ่นยายนั่งอยู่นู่น
<laughs>
ออกแล้วบัดนี้ พี่เห็นผู้ใดก็ให้
อันนี้เครื่องดีเซน ก็ร้อนช้า
ได้ไหม เอาเอาเอา จะจับนกไป จับจับจับไปเลย ไปเลยลุยเลยเอา ยังไงยังไงมาแล้วมาแล้ว
พลอยพลอยพลอย
พี่พลอย เล็กเล็ก
เฮ้ย เฮ้ยขึ้นมาจะได้บ่เอาเอา หายายแล้วหายายแล้ว
พี่พลอยมา คำ เอาสิ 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 ทางนี้ไหน เอาสิแม่
จ้า
ทำไมน่ารักจังเลย
เฮ้ยไปใช้แล้วบัดนี้
ไปไหนแล้ว ไปแล้ว
ไปแล้ว
เหลือแต่ขน
เออเดี๋ยวตะขน <laughs> เดี๋ยวตะขนไว้นั่น ไป เอออันนั้นหมา ตะกี้มึงข่อยม้ามึงข่อย ตะกี้มึงข่อยม้ามึงข่อยนอนนี่นี่เด้
ไม่นะไม่ใช่หมาเรานะไม่นะ ไม่นะลูกไม่ใช่หมาเรา
มาไหวมาไหวเพิ่นแล้วก็นอนคืนมันมารถบัสเด้มาหลาย